ช่อง Key of Love and Key of Life ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ครูบุญก็มาหัวข้อแรนดอมเช่นเดิมนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับ FC ใหม่นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องนี้ครูบุญนะคะก็ครูบุญเรียนแจ้งว่าช่องนี้เป็นช่องของการอ่านไพ่ในเชิงของจิตวิญญาณและพลังงานนะคะจะไม่เน้นในเรื่องของการดูดวงทำนายชะตาเป็นไปเพื่อให้ทุกคนนะคะสามารถยกระดับจิตพัฒนาใจได้นะคะเป็นการอ่านไพ่เพื่อให้พลังงานบวกๆนะคะให้พลังงานของการเยียวยานะคะครูบุญคือครูที่สอนในเรื่องของจิตวิญญาณสมาธินะคะท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ มาดูกันนะคะวันนี้ก็ไม่ได้มีหัวข้ออะไรพิเศษแต่จะให้ไพ่นะคะให้ไพ่สุ่มนะคะว่าต้องการให้ครูบุญเนี่ยให้องค์ความรู้นะคะในเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนนะคะมาสอนในเรื่องของจิตวิญญาณเฉพาะเลยนะคะถ้าเกิดได้รับประโยชน์อะไรก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมนะคะคลิปพลังงานดีๆต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพราะถ้าไม่กดกระดิ่งเนี่ยคลิปจะไม่ถูกแจ้งเตือนนะคะ มาเช็คนะคะว่า ไพ่ออราเคิลนะคะต้องการให้ครูบุญเนี่ยสอนนะคะในเรื่องอะไรนะคะให้ไพ่ชี้นำนะคะให้ไพ่ชี้นำว่าอยากให้ครูบุญเนี่ยพูดเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาโหมดนะคะคุณครูนะคะมาโหมดคุณครูนะคะ จริงๆครูบุญเป็นครูสอนจิตวิญญาณและสมาธิมานานแล้วนะคะแต่ เมื่อก่อนเนี่ยครูบุญจะเน้นนะคะเน้นทำอีกช่องหนึ่งนะคะถ้าเกิดใครติดตามอีกช่องหนึ่งไว้นะคะก็จะทราบว่าครูบุญเนี่ยสอนด้านนี้มานานแล้วนะคะแล้วก็ช่องนี้ก่อนหน้านี้ครูบุญทำในเรื่องของความรักเน้นๆนะคะบางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะคิดว่าครูบุญดูดวงแค่เรื่องความรักแต่ครูบุญเนี่ยสอนนะคะสอนในเรื่องของพลังงานจิตวิญญาณทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ช่องนี้นะคะก็จะทำนะคะทำอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะทำอย่างเต็มรูปแบบ ว้าวไพ่ใบแรกขึ้นมาก็เวิร์ดเลยนะคะคุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะไพ่บอกครูบุญว่า คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ คุณมีคุณค่านะคะครูบุญเคยโพสต์นะคะเคยโพสต์หัวข้อนี้คุณมีคุณค่าที่จะถูกรักเพราะคุณคือความรักนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งใดนะคะนี่คือไพ่ออราเคิลเปิดหัวมาก็ มงลงเลยนะคะเช้านี้สวยงามตามท้องเรื่องนะคะคุณมีคุณค่าที่จะถูกรัก ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรคะ Companionship เอ๊ะ จะให้ครูบุญสอนไหมเนี่ย <laughs> ให้ไม่เชิงให้ครูบุญสอนนะคะ ความอุดมสมบูรณ์มาจากภายในความสมปรารถนา และ Invite Help การร้องขอ ความพิเศษเฉพาะ ความกว้างขวาง ความสร้างสรรค์ ความอิสระในใจ Courage ความกล้าหาญ จริงๆ ถ้าครูบุญจะแบบจะสอนเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้ไพ่แต่ว่า มันจะได้ดูมีอะไรหน่อยเนาะ <laughs> Divine Soul นะคะ ทุกความต้องการจะได้รับการตอบสนอง โอเคนะคะ ไพ่เปิดหัวข้อมาก็คือสิ่งที่ครูบุญอยากจะเรียกว่าสอนก็ไม่เชิงสอนเนาะ ใช้คำว่าแนะนำละกันนะคะ แนะนำพี่บอกน้องน้องบอกพี่นะคะ แรนดอมหลักนะคะ บางคนหลายคนเลยแหละ ทุกคนเลยแหละ ครูบุญมองนะคะ เราอยากจะต้องการนะคะ ต้องการการถูกรัก ต้องการการถูกเห็นคุณค่านะคะ ไพ่ออกมาเวิร์ด ทุกคนไม่มีใครไม่ต้องการความรัก ไม่มีใครไม่อยากได้ความรัก ไม่มีใครไม่อยากได้คุณค่าที่คู่ควรนะคะ แต่สิ่งนั้นนะคะ มันไม่ได้เกิดจากการที่ผู้อื่นมาให้เรานะคะ ทุกสิ่งมันเกิดขึ้น มันเริ่มต้นที่ตัวเรา เมื่อไหร่ที่เรารักตนเองอย่างแท้จริง เห็นคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริงมาจากภายในด้วย ครูบุญย้ำมาจากภายในนั่นแปลว่าเราไม่ได้รักตัวเองเพียงเพราะว่าเราหน้าตาหล่อสวยดูดีนะคะอย่างสมมุติครูบุญรักตัวเองมาจากภายใน ไม่ได้รักตัวเองเพราะตัวเองหน้าตาดี เพราะตัวเองน่ารักหรือเพราะต่อนะคะ สมมุติยกตัวอย่างครูบุญนะคะ เพื่อง่ายต่อการยกตัวอย่าง ครูบุญไม่ได้รักตัวเอง เพราะว่าใครมาบอกว่าครูบุญสวย ครูบุญน่ารัก แต่ครูบุญรักตัวเองมาจากภายในนะคะที่มันมองไม่เห็นอะไม่ใช่แบบว่าหน้าตาสวยน่ารัก จับต้องได้แล้วครูบุญรักตัวเองไม่ใช่ ครูบุญเห็นคุณค่าจากภายในและจิตวิญญาณของตัวเอง ครูบุญรักตัวเองเพราะหนึ่งครูบุญ สามารถ ผ่านพ้นปัญหาทุกอุปสรรคมาได้ด้วยตนเอง 1นะคะในสิ่งที่จับต้องได้ 2 ความอดทนความมุ่งมั่น 3 การเสียสละนะคะ การให้ผู้อื่นมากกว่าที่ตนเองจะได้รับ นั่นแหละคือคุณค่าทางจิตวิญญาณ คุณค่าจากภายในที่แท้จริง ที่มันมากกว่าสิ่งที่จับต้องได้ แต่นะคะถ้าคนทางโลกส่วนใหญ่นะคะครูบุญก็คนทางโลกนั่นแหละนะคะ คนทางโลกเนี่ยเขาจะวัดคุณค่ากันที่วัตถุ คุณมีวัตถุเงินเยอะนะคุณใส่ของแบรนด์เนมเต็มตัวเลยคุณใส่ทองนั่นแปลว่าคุณเป็นคนมีคุณค่าเพราะคุณมีเงินคุณมีบ้านหลังใหญ่คุณขับรถคันหรูคุณเป็นคนชื่อเสียงโด่งดังนั่นแปลว่าคุณมีคุณค่าเนี่ยคือโลกภายนอกเนี่ยวัดกันที่สิ่งนั้นทั้งหมดนะซึ่งแท้จริงแล้วอ่ะมันไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่เด่นไม่ดังนะไม่หล่อไม่สวยเขาจะไม่มีคุณค่าแต่ไม่ใช่ทุกคนไงที่จะมองเห็นสิ่งนั้นเพราะสายตาของคนทางโลกหรือสามมิติเขาจะวัดกันตรงนั้นซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะคะในมุมของเขานะคะแต่มันก็ไม่ได้ถูกในมุมของมิติที่สูงขึ้นเช่นกันนะคะนี่แหละคือสิ่งที่ครูบุญอยากจะบอก แล้วนะคะเราต้องการความรักนะความคุณค่าความมั่นคงทุกอย่างที่มันอยู่ทางโลกอะแต่นะคะสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเติมเต็มตัวเองจากภายในซึ่งการเติมเต็มตัวเองจากภายในคืออะไรนะคะการเติมเต็มตัวเองจากภายในก็คือการเติมเต็มจิตวิญญาณของเรา หลายคนเข้าใจว่าการเติมเต็มนะคะการเติมเต็มชีวิตก็คือการเติมสิ่งที่อยู่ภายนอกถ้าการเติมเต็มสิ่งภายนอกแล้วทำให้เรามีความสุข นะทุกคนที่ ครูบุญเนาะครูบุญยกตัวอย่างแล้วกันลูกศิษย์ที่เข้ามาหาครูบุญครูบุญขออนุญาตเป็นตัวอย่างเนาะขออนุญาตเอามาเป็นตัวอย่างนะคะคุณจะได้ สะพานบุญกับครูบุญด้วยนะคะคนที่เข้ามาหาครูบุญลูกศิษย์ส่วนใหญ่ไม่ได้มีใครลำบากเรื่องเงินครูบุญบอกเลยนะบางคนก็รวยมากอะรวยกว่าครูบุญแน่นอนอะคือหน้าที่การงานแบบที่สุดนะคะเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะหลัก10ล้านก็ได้นะคะแต่ก็มีบางอย่างที่เขาไม่ได้มีความสุขเท่าที่ควรนะคะก็เพราะอะไรเพราะว่าเขาขาดการเติมเต็มตัวเองในด้านของจิตวิญญาณดังนั้นนะคะครูบุญก็จะเป็นครูที่ย้อนแย้งกับผู้อื่นนะคะว่า รวยแล้วจะมีความสุขไม่เสมอไปนะคะเพราะคนรวยที่ครูบุญเห็นรู้จักเขาก็ไม่ได้มีความสุขกับ ไม่ได้มีมากแต่มีความสุข นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นจริงเหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นสัจจะเหมือนกันนะคะเพราะอะไรนะคะไม่ใช่เพราะเขาไม่มีภาระไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องใช้เงินนะคะแต่เขารู้จักการวางจิตวางใจนั่นเองนะคะสำคัญมากเพราะอะไรจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ ถ้าคุณมีทุกอย่างเลยอะ แล้วคุณฝากชีวิตไว้ตรงจุดนั้นนะคะคุณฝากชีวิตว่าวันนี้คุณมีเงิน100 ล้าน10 ล้านคุณก็มุ่งมั่นหาเงิน10 ล้าน100 ล้านโดยที่ระหว่างทางคุณไม่ได้ใส่ใจความสุขของคุณเลยในด้านของภายในหาวันหนึ่งเมื่อคุณไปถึงจุดนั้นนะนี่ครูบุญเคยได้ยินคนที่เขารวยมากๆอะระดับ100 ล้านอะนะคะเขาพูดเองเลยว่าพอเขาไปถึงจุดนั้นแล้วยังไงต่อชีวิตอะ เขาก็ต้องกลับมาเติมเต็มตัวเองในด้านจิตวิญญาณนะคะและเขาก็ยังบอกเลยว่า ในเมื่อเราเกิดมาทั้งทีนะคะก็ให้มันเต็มทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝั่งนะคะเพราะถ้าคุณไม่ทำชาตินี้ชาติหน้าคุณก็มาทำซึ่งมันก็จริงนะคะและครูบุญก็เป็นครูในเส้นทางแนวนี้ที่ครูบุญมี เขาเรียกอะไรนะ นึกคำไม่ถูกนะคะคือเขาเรียกอะไรอุดมการณ์ครูบุญมันยิ่งใหญ่นะคะอุดมการณ์ดุจขุนเขานะคะอุดมการณ์ของครูบุญดังนั้นเนี่ย อุดมการณ์ครูบุญมันเหนือมายาเหนือวัตถุเหนือเงินทองนะคะแล้วก็การทำงานตรงนี้ของครูบุญเนี่ย ครูบุญไม่ได้รู้สึกลำบากอะไรเดือดร้อนอะไรนะคะต่อให้ครูบุญจะโพสต์ในเรื่องของการเงินในเรื่องเมื่อวานก็ตามไม่รู้ว่าใครจะปรุงแต่งอย่างไรนะคะแต่ครูบุญต้องการจะให้คนที่เขาชอบแซะครูบุญ ไม่รู้เมื่อสักครู่นะคะพูดถึงไหนแล้วนะคะเพราะว่าการพูดครูบุญมันก็เป็นปัจจุบันนะคะปัจจุบันธรรมเนาะ ไม่ได้เตรียมอะไร Movement inspiration is down to motion นะคะ แรงบันดาลใจ yes just go for it ถูกต้องแล้วนะคะสิ่งที่คุณทำ เหมือนไพ่มา confirm ครูบุญยังไงก็ไม่รู้นะคะ Magic Wand Focus your energy on the thing นะคะ โฟกัสนะคะโฟกัสในสิ่งที่เป็นอุดมการณ์ของเรานะคะ ทุกคนแหละนะคะใครที่ทำงานด้านจิตวิญญาณหรือทำงานด้านไหนๆก็ตามนะคะเราจำเป็นต้องโฟกัสที่ตัวเองนะคะเราไม่สามารถไปฟังเสียงนกกา <laughs> ได้นะคะเพราะอุดมการณ์ของเรามันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะไปนั่งอธิบายให้คนที่เขาแบบเขาไม่คิดจะเข้าใจอยู่แล้วอ่ะเข้าใจนะคะดังนั้นแรนดอมนี้ครูบุญเชื่อว่าใครก็ตามที่ทำงานด้านนี้ทุกคนจะต้องเจอนะคะเจอทุกคนแหละนะคะครูบุญเข้าไปฟังแม่หมอช่องอื่นที่เขาทำงานด้านจิตวิญญาณเขาก็เจอเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเขาก็รับมือได้คือใจมันต้องเป็นประธานอะใจใหญ่ใจเป็นประธานนะถ้าคุณใจไม่ใหญ่ ต่อให้คุณไม่ทำงานด้านนี้อะถ้าใจคุณไม่เอาอะไม่ว่าจะทำอะไรคุณก็ทำไม่ได้ต่อให้คุณจะทิ้งทุกอย่างไปบวชแต่ใจคุณไม่เอานะคะ คุณทิ้งทุกอย่างไปบวชเลยนะคะไปนั่งอยู่ทางธรรมแต่ใจคุณมันไม่สู้อ่ะ การทิ้งทุกอย่างไปบวชคุณก็ต้องสู้กับใจตัวเองนะคะคุณอย่าคิดว่าคุณไม่ได้สู้กับโลกคุณไม่ได้สู้กับการหาเงินแล้วคุณจะไม่ได้สู้อะไรนะคะครูบุญพูดมาจากประสบการณ์ตรงทั้งทางโลกทางธรรมทิ้งโลกไปบวชก็ทำมาแล้วนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตทางโลกก็เหมือนนักบวชนะคะไม่มีใครได้มีโอกาสได้เห็นครูบุญนะคะนอกจากการมาลงเรียนส่วนตัว ทางกล้องวิดีโอไลน์ วันนี้เหมือนครูบุญมาเมาส์มอยเนาะมาเมาส์มอยทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าช่องนี้พึ่งนะคะ พึ่งแบบว่า อ่านไพ่แบบนี้อย่างเป็นทางการนะคะ มาใช้ไพ่ยิปซีครูบุญนะคะว่าจักรวาลอยากให้ครูบุญพูดบอกสอนอะไรนะคะแรนดอมนี้ก็มันอาจจะจับจุดไม่ได้นะคะ <laughs> พูด แต่ครูบุญเชื่อว่าบางคำของครูบุญมันจะไป กระแทกใจใครบ้างนะคะ <laughs> มันต้องไปโดนใครบ้างแหละนะคะ สามดาบ จักรวาลเนี่ย Hermit นะคะ ความสงบ สติปัญญา สติปัญญาจะนำพาคุณออกจากทุกปัญหานะคะหนึ่งดาบความชัดเจน การเคลียร์ การแสดงจุดยืนของตนเองนะคะ การแสดงความชัดเจนนะคะ ความชัดเจนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในการใช้ชีวิตไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตทางไหนก็ตาม จะทำงานทางโลกของคุณปกตินะคะ หรือคุณจะทำงานด้านจิตวิญญาณ ต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่มีจุดยืนนะคะ คุณจะถูกคนเป่าหูได้ง่าย คุณจะถูกคนสั่นคลอนนะคะ สั่นคลอนอุดมการณ์ของคุณนะคะ สั่นคลอนความเป็นคุณได้ง่ายนะคะ ถ้าคุณไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะด้านไหนๆก็ตามนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านจิตวิญญาณเนี่ย จะต้องต่อต้านกับกระแสโลกมากมายนะคะ ยากเหมือนกันนะคะ คนที่ทำงานด้านจิตวิญญาณดังนั้น ใครก็ตาม <coughs> ที่ทำงานด้านจิตวิญญาณนะคะ ที่เขาออกมาสอนเนี่ย ครูบุญรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเป็นบุคคลที่เสียสละมากนะคะ ไม่ใช่หมายถึงแค่ครูบุญ มีหลายคนเลยนะคะ เขาเสียสละมากในการบอกในการสอนในสิ่งที่มันไม่ใช่ใครก็จะเข้าใจนะคะ แล้วก็ความคิดความเข้าใจคนเรามันไม่เท่ากันนะคะ เขามีความหนึ่งใจเขาต้องใจได้อะเสียสละนะ เสียสละอดทน เนี่ยไพ่เดอะซันนะจักรวาลบอกคุณการแสดงจุดยืนของตนเองจะทำให้เนี่ยเดอะซันนะคะ ชีวิตคุณ สว่างไสวนะคะ แล้วก็สติปัญญาการใช้สติปัญญาตัดสินใจตัดสินทุกปัญหาในชีวิตคุณเนี่ยแหละ ที่จะทำให้คุณไปเจอแสงสว่างในชีวิตนะคะไพ่เดอะซันนี้ The Emperor อัศวินไม้ คุณจะได้นะคะอำนาจของคุณคืนมาอำนาจ power บารมีนะคะอย่าให้สิ่งใดมาสั่นคลอน power ก็นะคะ The Emperor ออกมาอัศวินไม้นะคะโฟกัสที่เป้าหมายนะคะแล้วก็ take action take action นะในสิ่งที่คุณต้องการ โฟกัสเป้าหมาย มองไปที่เป้าหมาย แล้วนะคะ take action แล้วปล่อยวางนะคะ ต้องมีคำนี้ เพราะถ้าไม่มีคำนี้เมื่อไหร่ ทุกข์เกิดทันทีนะคะ เพราะอะไรนะคะครูบุญเคยเป็นนะคะ เคยเป็นนะคะ เวลาที่เราแบบวางเป้าหมายชีวิตไว้นะคะ แล้วเราเอาแต่มองที่เป้าหมายนะคะ เราลืมใช้ชีวิตในปัจจุบัน เราฝากความสุข ไว้ที่ปลายทาง ประมาณว่าฉันต้องสำเร็จก่อนนะ ฉันถึงจะมีความสุข ฉันต้องได้สิ่งนี้มาก่อนนะ ฉันถึงจะมีความสุข ลืมนะ ลืมความสุขนะปัจจุบัน ลืมความสุขนะเวลานั้นนะคะ ไปรอมีความสุขในตอนที่ได้สิ่งนั้นมาแล้วนะคะ ซึ่ง <coughs> มันไม่เกิดประโยชน์เลย ถ้าคุณได้ทุกอย่าง คุณมีความสุขแค่ตอนที่คุณได้ แต่ระหว่างทางคุณไม่ได้ชื่นชมดอกไม้ธรรมชาติ ไม่ได้สโลไลฟ์กับชีวิตเลยนะคะ ตะบี้ตะบันเอาเป้าหมายเอาความสำเร็จอย่างเดียว ซึ่งใครจะใช้ชีวิตแบบนั้นก็ไม่ผิดนะคะ ครูบุญไม่ได้จัด ครูบุญไม่ได้ตัดสินคุณนะ แต่ครูบุญจะเป็นสไตล์ที่ชมนก ชมไม้นะคะ สโลไลฟ์นะคะ มีความสุขกับทุกวินาทีนะคะ สำเร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ ไม่ได้ บีบรัดเข้มครัดตนเองมีความสุขทุกวินาทีนะ มีความสุขทุกวินาทีนะคะ งานนี้มันเป็นงานด้านจิตวิญญาณครูบุญ หากครูบุญไม่มีใจรักเลย ครูบุญทำได้ไม่นานค่ะ นี่คืองานกับจิตวิญญาณครูบุญมันเป็นสิ่งเดียวกันแล้วนะคะ งานคือจิตวิญญาณ จิตวิญญาณคืองานนะคะ เขาจึงเรียกว่าภารกิจแห่งจิตวิญญาณนะคะ และภารกิจจิตวิญญาณนี้ ครูบุญบอกคนอื่นๆด้วยนะคะ ใครที่แบบ รู้สึกว่าทำงานด้านจิตวิญญาณแล้วจะหาเงินอย่างไร ครูบุญเชื่อว่าทุกคนมีคำถามนี้นะ ทุกคนคิดว่างานจิตวิญญาณน่ะ มันไม่ใช่งานทางโลก แล้วเราจะไปหาเงินหารายได้ยังไงนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ งานจิตวิญญาณ งานทางโลก งานหารายได้ ทั้งทางโลกทางธรรมไปด้วยกันได้นะคะ คุณจะต้องไปนั่งแยกทำไมว่าเดี๋ยวคุณจะต้องไปทำงานทางโลกก่อนนะคะ แล้วก็หาเวลาไปทำงานทางธรรม ไปเข้าวัด ไปบวช <coughs> ไป สวดมนต์ ไปเดินสาย สร้างวัด สร้างเจดีย์นะคะ จะไปแยกทำไมนะคะ งานทางโลกทางธรรมเป็นงานเดียวกันได้เนี่ย ครูบุญเนี่ยทำงานทางโลกทางธรรม แต่แท้จริงแล้ว ครูบุญทำงานทางธรรมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่งานทางโลกเลย งานที่ครูบุญทำนะคะ มันเป็นงานทางโลกแค่เพราะว่ามันได้เงิน มันได้รายได้มาด้วยนะ จึงเหมือนคนที่ทำงานทางโลก แต่แท้จริงแล้วครูบุญทำงานทางธรรมนะคะ ทำงานทางธรรมล้วนๆเลยนะคะ ไพ่แองเจิลนะคะ ไพ่แองเจิล ก็ท่านใด ครูบุญน่ะยังไม่ได้เปิดคอร์สในเรื่องของจิตวิญญาณล้วนๆนะคะแต่ถ้าท่านใดสนใจนะสนใจโรงเรียนเรื่องจิตวิญญาณโดยเฉพาะนะคะสนใจเรื่อง โรงเรียนจิตวิญญาณโดยเฉพาะนะคะครูบุญก็จะเปิดส่วนใครจะเรียนหรือไม่เรียนนะคะก็แล้วแต่นะคะคนที่เป็นครูเขามีหน้าที่สอนนะเขามีหน้าที่ เปิดโอกาสเขามีหน้าที่ที่จะ ให้ความรู้นะคะส่วนผู้เรียนจะรับหรือไม่รับนั่นขึ้นอยู่ที่ตัวเขานะคะไม่มีใครสามารถบังคับบงการว่าเธอจะต้องเรียนหรือไม่เรียนนะคะอยู่ที่ตัวเขาถึงวาระเวลาที่เขาจะเจอครูหรือได้เรียนเขาก็จะได้เรียนนะคะ ครูบุญเปิดคอร์สพิเศษนะคะเปิดคอร์สพิเศษคือแบบ พูดไปแล้วแล้วก็นึกได้ขึ้นมานะคะไม่ได้เตรียมการนะบอกเลยนะคอร์สเรียนจิตวิญญาณนี่แหละนะเปลี่ยน ฐานจิตเปลี่ยนชีวิตใน 21 วันเปลี่ยนฐานจิตเปลี่ยนชีวิตใน 21 วันนะคะทฤษฎี 21 วันทฤษฎีของหลักกฎจักรวาลนะคะว่าถ้าเราทำอะไรต่อเนื่องใน 21 วัน ความคิดเราเปลี่ยนได้ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนได้นะคะค่าครูบุญจะสอนสดๆนะคะที่เพจ Facebook ปิดนะคะไลฟ์สด 21 วันแล้วก็โคชชิ่งส่วนตัวนะคะส่วนตัวเนี่ย2 ชั่วโมงนะคะค่าครู 11,000 ค่าครูนะคะ 11,111 บาทนะคะ21 วันนะคะเรียนสดๆเลยที่กลุ่มปิดเพจ Facebook นะคะเริ่มนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็ถ้าใครลงเรียนก็จะโคชชิ่งส่วนตัวให้ก่อน2 ชั่วโมงนะคะโคชชิ่งส่วนตัว2 ชั่วโมงแล้วนะคะไปรอเรียนพร้อมกันนะคะวันที่30 ตุลานะคะ30 ตุลาให้เวลาทุกคนเนาะให้เวลาได้แบบว่าคิดทบทวนนะคะลงเรียน30 ตุลาคมนะคะวันแรกนะคะวันแรกไลฟ์สด30 ตุลาคมนะคะจะได้แถมอีบุ๊กด้วยปาฏิหาริย์แสงสว่างแห่งชีวิตเมื่อฉันค้นพบจิตวิญญาณปกติอีบุ๊กนี้ราคา 3,333 บาทนะคะดูรีวิวได้ที่ชุมชนว่าผู้ที่ได้อีบุ๊กนี้ไปได้อะไรจริงไหมนะคะก็ให้แถมไปเลยนะคะที่ 3,333 บาทเท่ากับค่าเรียนคอร์สนี้แค่หลักพันและเรียนเต็มๆ21 วันนะคะ21 วันมาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนฐานจิตเปลี่ยนชีวิตกันนะคะ 11,111 บาทท่านใดสนใจก็แอดไลน์ด้านล่างนะคะ Animal ไพ่ Angel ว้าว Talk to your angel Support Teaching นะคะไพ่ Teaching เหมือนไพ่มา confirm ครูบุญเนาะ <laughs> random นี้นะคะจักรวาลบอกคุณว่าไม่ต้องกังวลสิ่งใดนะคะไม่ต้องกังวลสิ่งใดหากคุณต้องการคำตอบใดๆนะคะให้ถามนะคะถาม นางฟ้าเทวดาประจำตัวแม่ซื้อนะคะถ้าภาษาศัพท์ทั่วไปเขาจะเรียกแม่ซื้อนะศาสตร์สากลเขาเรียก angel นะคะ angel เทวดาผู้พิทักษ์คุณนะคะหากคุณต้องการการ support หากคุณสงสัยในเส้นทาง life purpose หรือคุณกำลังสงสัยแล้วมาเจอคลิปครูบุญบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ความบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะจักรวาล angel นะคะ support คุณนะคะให้คุณได้มาเจอคลิปนี้เพื่อไขข้อข้องใจให้คุณนั่นเองไพ่ teaching นะคะไพ่ ของการสอนหรือการเรียนนะคะไพ่บอกคุณว่าหากคุณต้องการศึกษาเรื่องใดเป็นพิเศษก็ไปหาโรงเรียนหาความรู้เพิ่มเติมในกรณีที่คุณเป็นนักเรียนนะคะอาจจะยังไม่ได้เข้าใจอะไรมากแต่ถ้าในกรณีคุณเป็นครูนั่นแปลว่ามันถึงเวลาแล้วที่ตัวคุณจะต้องมาบอกมาสอนผู้คนนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณมีมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาให้ผู้อื่นมาแบ่งปันผู้อื่นมาสอนผู้อื่นนั่นเองค่ะคลิปนี้นะคะใครได้รับประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปดีๆต่อไปค่ะ